เราเข้าในทางด้านนี้ก็มีได้ท่านผู้ชมเต็มเลยนะ บ่ได้มีแต่หลังเดียวสองหลังได้เนาะ สาวลาวเพิ่นนี่เอาปอกระเบิดได้เนาะ เพิ่นเอิ้นว่า cluster bomb เป็นระเบิดลูกหว่าน อันนี้ก็เป็นห้องหอยที่แบบ เป็นเสาเก่านะอันนี้ก็เพิ่นก็เอาปอกระเบิดเฮ็ดคือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเป็นเขต ลาวกลางหรือลาวลุ่มนี่ จะแปลกประหลาดเลยเนาะถ้าเห็นเราเข้าไว้แบบนี้
น่าไม่บ่ไหว
โอ้จะมาใกล้กูจะมาก็เจาะกูตีหาตัวเองเราปลึก
ผัวเรากับลูกเราอยู่ อยู่แล้วมาผู้เดียว อันนั้นเรานี่ไม่ใหม่แล้ว
โอ้
ผัวเราตาย เราอยู่คนเดียว แต่บ่ได้ทำเรื่องลูกเราจักอยู่ไสก็บ่ฮู้กันบ่ได้ทำเรื่อง
เมื่อกี้นี่บ่แม่นลูกเพิ่นซะเมื่อกี้
จังว่าบ่ได้ถาม
เข้าหน้าบ่นี่ บ่แก้ว
เออนะเออ
เข้าหน้าบ่ถามเราดู
เขาหน้า เขาหน้า เขาหน้าปีไดแม่นน่าแซงได
ถ้าละแทงห่อตะกังนะแกมอน
มันนาปี น้องไก่ไปสินะแก
ว่ากุ้มกินอยู่บ่ถามเพิ่นดู
กุ้มห้อยจ่าลูกหม้อแก
กุ๊ก
กุบกินอยู่
กุ้มโอ้
กุ้มกินอยู่
เงินเพิ่นน้อยคนเนาะ
แต่ว่าตัวลูกใหม่น่ะไก่น้ำโปนะแหละ
ปวด
ลูกเรา4คน แต่ว่ายังน้อยยังเฮ็ดเวียกบ่ได้ลูกเรา
โอ
เพราะว่าผัวเราตายปะตั้งแต่ลูกยังน้อยนะ
้ เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะเพิ่นเนาะ
ยังน้อย แม่นเราอยู่ผู้เดียวเลี้ยงลูก4คน รับภาระ รับภาระผู้เดียวเลย
บ่แปลงรถ หลานน้อยเนาะ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง สาวลาวคนสาวลาวเพิ่นนี่เอาปอกระเบิดได้เนาะ เพิ่นเอิ้นว่า cluster bomb เป็นระเบิดลูกหว่าน เอามาเฮ็ดเสาเล้าเข้า ทางด้านนี้ก็เป็นปอกระเบิดคือกันเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นจะบ่เฮ็ดเล้าเข้าไว้ไกลเฮือนเนาะตาม ความเชื่อของชนเผ่าเพิ่น เพิ่นมาฟัดเข้าไว้ ยามแลงๆเพิ่นมาฟัดเข้า เก็บเอาไปซีบ่เนี่ย
เออ
เอาไปซีกินเนาะ เตรียมเอาไปซีกินแล้วท่านผู้ชม
ฮะ โอ้เอาน้องไปให้นม ให้น้องกินนมนะแม่
โอ้พาน้องไปหาแม่บ่เนี่ย
โอ้ย มันนี่บุญนุ่งทรงลืมเลย
เราเข้าในทางด้านนี้ก็มีได้ท่านผู้ชมเต็มเลยแล้ว บ่ได้มีแต่หลังเดียวสองหลังเลยเนาะ เบิดบ้านแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเราเข้าไว้อยู่นี่นะท่านผู้ชม ถ้าเป็นเขต ลาวกลางหรือลาวลุ่มนี่ จะแปลกประหลาดเลยเนาะถ้าเห็นเราเข้าไว้แบบนี้ แต่สำหรับพี่น้องชนเผ่านี่ ถือว่าเป็นเรื่อง ปกติเพราะว่า ฮีตคองเพิ่นเป็นแบบนี้ ถ้าเฮ็ดไว้ไกลๆเฮือนนี่คลำได้เพิ่นว่าเนาะ
ล่ะบอก แต่ดอกมันรังเดี๋ยวเอ้ยเราเอ้ย
แม่เพิ่นกำลังฟัดเข้า
จุบ
อันนี้ก็เป็นห้องหอยที่แบบ เป็นเสาเก่านะนี่ก็เพิ่นก็เอาปอกระเบิดเฮ็ดคือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นห้องหอยเพิ่นม้างออกแล้วเดี๋ยวเพิ่นน่าจะไปปลูกบ้านใหม่แล้วเนาะ ตามวิธีความเชื่อของพี่น้องเผ่า ปะโกะเนาะ บ่ขาดกินเลยเนาะ เนาะ
ได้เด้เหือนเพิ่นเด้ได้เด้เหือนเพิ่นเด้
ครับ ธรรมชาติงามเนาะบัด
ถามตาแม่ก่อน เพิ่นว่าอยู่เสลอ
นี่ถามเรานี่ถามเราเนาะ
ว่าตะมาดูคำเสียงแต่ เออ อยากดึบแก โอ้ เออ
ไม่ใช่
ทำอะไร
นี่บ่
บ่ จะได้บ่ได้บ่
จอดนี่ก่อนเอาสิลงก่อน
พุ่นลังพุ่นแล้วตรงแม่นแม่นนั่น
เอาเด้อ
มามันเราโชว์ไปเร็วกว่าซ่า เราคือให้ไงกูนายเอ็น
แม่น่ะโทรมาบ่ช่วยเลยมันน่ะ
เห็นบ่แม่ตัวฮวกแก
โอ้ได้ตัวได้
ตรงหน้า
โอ้หัว
ก็เนาะท่านผู้ชมที่ว่า
โอ้
ทีมงานเฮาลงทางเนาะ เดี๋ยว
ตัวฮวกไหนเยอะ
ถามหาเฮือนคนก่อน
เยอะ
ได้
โอ้
ได้แล้วมาอย่างตัวช้ำฉากอยู่บ่เป็นไง ไอ้ปอตึงเตี้ย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ไปเข้าไป ถาม
ไอ้โทรมะตุกิรอพี่น้องแม่
มาตำรวจลูกหมอ
อีเราอุ้ยไผ่เรา
โอ้น้ำเฮ้ย
อุ้ยเลยนะ
น้ำบ่ฮะ
ไผ่ไม่มีไผ่กัน
อันไปแฉะได้
เออกูนกู
กิโลมา
อันป้านึงอ่ะบิกี้หมดจ้ะ ลูกงานจะ
เอาเนาะแม่เพิ่นมาเสียหญ้า เสียหญ้าให้บ่
ไปกันใช่
ป้าให้เพิ่นงามขนาดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เยียนปาน
เข้าให้งามขนาดเนาะ ทั้งข้าวทั้งสาลีเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กี้เอ้ยอย่า
ใช่อีไผ่
ได้ ชั่วตอนตะมาดุงอีชัยดุงอีชัย บ่ปะนิ่ม
คือบ่เลยคือเฮ้ยบ่แก
ผมยาวิ่งไอ้ปะโตบ่ใหม่บ่เลย
เว้ยหมดเบื่อเนาะบิด
ฮะ
มาเชียงกุงปง
ปะชั่วกี้เอ้ย
เพิ่น เพิ่นมาผู้เดียวนี่บ่เนี่ยถามเพิ่นดู
มันน่ะไม่ไปไหวนะ
เออจะมาใกล้กูจะมาก็เจาะกูตีงานเวงเรากลึก
พัวเรากับลูกเราอยู่พุ่นอยู่นี่เรามาผู้เดียว
โอ้คนละบ่อนบ่
คนละบ่อนอยู่กี่กับได้เตี้ยเตี้ย
ชวด
โอ้
กระลือนี่แม่เบว่าบิดเลยถึงปังชลวด
ผัวกับลูกเราไปชวน
เออ
เราละมาให้
เรามาให้ผู้เดียว ผัวชวนหญ้ามันเต็ม
คือบ่
หญ้าพอนี่
บันตะเรียฮอไหวฮอ
เราเลี้ยงควายแน่
โอ้เลี้ยงควายแน่
เลี้ยงควายแล้วก็ออกจากเลี้ยงควายแล้วมาเชียร์หญ้าแล้วจนไปจบเบิ่งควายอีก
โอ้มาเลี้ยงควายแล้วมาเสียหญ้าเลย
ตู้ไม้อันนี้แหละ ตู้ไม้อย่างนี้แหละ
กี้บ่อันนะอำชามกี้ชูดง่ายนะนา
บ่แม่นตุนแล้ว
เอาให้เราเสียหญ้า
คือบ่เอาเลยมานานเนาะเยอะแยะเลยอีก็โตน่าน่ะอันไหนก็บ่
โอ้
อันไว้ทายกี้
ใช่ไหมว่าไอ้กี่เนาะ
เออ
ตอนฮึบนะเฮว่าไอ้ล่ะ อันนี้นี่ฮู้หรือว่าไอ้
มวยเอ้ยช่วยตัวมาตัวก็ตะดึบกี้ไอ้ลำบิดทำฉากลุกมาอำชัยบ่ตัวแรงกระนากระตับ
เนี่ยไงอะ
ลุกกันนะลองลองก็ลอมนาไม่ชัวเลยตังอะ
ไปก็ยอันมาเจอจีด
ไอ้เพิ่นมาเสียหญ้าให้ผู้เดียว ลูกกับผัวไปเสียหญ้าสวนมันเพิ่นว่าเนาะ
ก็ยอันนี้ก็เรานี่คือ บิดกอกนะ
เออบ่ลุกอันตับ
ทีมงานเฮากำลังถามทางเนาะท่านผู้ชม
แต่ปองน่ะดุงยะเลิศวิดดุงเยอะดุงอันเอ้ย ตัวแรงกระนุ่นกระตับและบันยากนั่ง บ่เอ้ยเนี่ยเบเบสิจ้า อีไว้อีไว้ในละห้อยตั้งแต่มาเลยดุง ไม่ฝนตกอันไว้ท้ายน่ะ
ฝนตก เลี้ยงควายพร้อมเนาะ
เออเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายพร้อมนะท่านผู้ชมเนาะ ชีวิตชาวนาเนาะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
ได้น่ะเบอร์ไปโก้
เสียหญ้าให้เนาะผู้เดียว
เออ
ลูกกับผัวไปเสียหญ้าชวนมัน
เออ
เพิ่นเอาควายมาเลี้ยงแล้วเลยอัน เสียหญ้าชวนไปเลยแล้วก็ไปเจาะเบิ่งควายเนาะโอ้ นี่เนาะท่านผู้ชม